อะ ไม่ต้องมาทำร้องไห้ไม่มีน้ำตาสักหยด
อยู่กับเพื่อนพี่เมียโชว์เก่งไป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 เล่นมือถือไปเด็กมือถือเร็วเร็วเล่นเร็ว Free Fire มา
มาขออวดเพื่อน
เร็วเล่นเล่น เล่นเล่นเล่น เพื่อนไม่รักเหรอ
ใช่
ตุ๊กตุนไม่รักสม คบอะไรก็คบมีมีเพื่อนดีๆหน่อย
เบียวจนจบอะ พี่เบียว Free Fire จนจบ
ขออนุญาต ขออนุญาตเอาลง TikTok นะครับ ว้าตึง ถ้าถ้าตึงอย่างนี้ขออนุญาตเอาลง TikTok อันอันนี้อ่านหน้าจอไว้อยู่นะ ลงลง TikTok ได้ปะลง TikTok ลงลงได้ปะ
ได้
โอเค โอเค ดิวอุ่นใจ
ไม่ได้พี่ไม่อนุญาต
อิ่มเอมไม่มีสิทธิ์ครับ
เอ้า น้องเกจะต่อยหน้าพี่อิ่ม
นี่ เอเคยเห็นไหมที่แบบ ผู้หญิงเขาทำปอยกันอะ
ไม่ได้ถาม
นี่แล้วก็ผูกแบบเนี้ย จะได้ไว้ผมยาวแล้ว
เอ้า
หน้าเหมือนเด็กช่าง
แล้วมาก็ตายแล้ว
อุ๊ย ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว โกรธแต่กับกู
เขาบอกพี่ไม่ได้บอกใจ
อ๋อ โอเค ขอโทษค่ะ
เออทั้งสองคนเลย
เราไม่เออ
โอเค
<laughs> เราฝนดาวตก ไม่มา เดี๋ยวพอไม่มานะ
เฮ้ย ยิง
ตอนนี้
จะอยู่ทิศตะวันออก
ตอนนี้
อยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ
สาม ตอนนี้สามทุ่มสามเก้านะฮะตอนนี้อัดวิดีโออยู่นะครับ
นี่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อัดเทป อุ้ย สามทุ่มสามเก้า ไม่เห็น
สำหรับตอน
กล้องกากเกินไม่เห็นไอเนี่ยไม่เห็น
ต้องบอกเขาบอกว่าต้องไม่มีแสงไฟรบกวน
ไม่ไม่หมายถึงไม่เห็นดาว ไม่เห็นดาวเลยเลย กล้องกาก
แต่เพื่อนแต่เพื่อนไม่เห็นอะไรเลยนะเพื่อนไปอ่านเฟซบุ๊กฝนมา
เออไปอ่านไป ตอนนี้เปิดแฟลชไม่ได้ไม่ได้ฮะ นั่นแหละประเด็น เดี๋ยวแป๊บผมขอ เฮ้ยไม่ได้ดิ
เขาบอกห้ามมีแสงไฟรบกวน
เออ ถ้ามีแสงไฟรบกวนงั้นผมก็ใช้กล้องกากไปแล้วกัน
ไหมเขาบอกห้ามมีแสงไฟรบกวน
เออ รู้แล้ว วันนี้ อุ๊ย ลังต่อ ลืมลืมลืม
เฮ้ยเห็นไหมที่มันลอยอยู่อะ นั่นน่ะที่มันกระพริบอยู่อะ เออ
ฮะ
กระพริบอยู่อะนั่นน่ะ
เฮ้ย กระพริบ เห็นดวงกระพริบเหรอ
พิมพ์ไม่ได้ตก เฮ้ยรีบขอพรไม่ใช่อ๋อไอตัวที่มันมันต้องลงมาดิ
แม่ค่ะดาว
กะกระพริบ
ดาวก็
กระพริบมันกระพริบทั้งดวงเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยตรงนู้นก็กระพริบ
ไม่อันนั้นดาวอะไรนะเขาเรียกดาวฤกษ์
อ๋อดาวฤกษ์มีแสงในตัว
ไม่ถ้าไอ้นั่นน่ะดาวตกมันจะลงมามันจะลงมามันจะพุ่งลงมาจากฟ้า
แล้วมันจะมีเสียงไหม
มันจะไม่มีเสียง
อ๋อไม่มีเสียง
แต่ว่ามัน
ดาวตกคือผีพุ่งใต้เหรอ
แต่นี่สี่เอ็ดแล้วนะ คนดีอยู่ตรงตะวันออกเฉียงเหนือนะ
อุ้ย เดี๋ยวฟ้าผ่าเมื่อกี้ฟ้าผ่า เมื่อกี้ไฟแลบเมื่อกี้ฟ้าแลบ
อะไรนะตอนนี้ยังอยู่ที่ไหนอะใช่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือไหม
น่าจะเนี่ยทิศเนี้ยน่าจะทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
มันต้องอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ โอเค
ไหนวะ <laughs> มืด มืดแล้วกล้องก็กาก เอาโทรศัพท์ถ่ายไม่เห็นเหรอ จ้างมันเถอะ
อยู่ไกลมาก
ถ่ายถ่ายไปแล้วกัน มันอาจจะมีแสงไฟที่ทำให้มองเห็น
เขาเรียกฝนดาวตกใช่ไหม
น่าจะใช่ เอาแล้วกูอยู่คนเดียวแล้ว
ไม่ใช่ฝนตกนะ
อยู่คนเดียวแล้วเฮ้ยตกใจเหี้ยตกใจยากอย่างงี้ชิบหาย กูกลัวกูอยู่คนเดียวมึงอยู่เป็นเพื่อนกูนะเฮ้ยฟ้าแลบอีกแล้ว
อะไรนะ
ฟ้าแลบตรงเนี้ยฟ้าแลบตรง ทิศเหนือปะ
ไม่ต้องขอพรเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทิศเหนือทิศเหนือ ฟ้าแลบตรงทิศเหนือ บริเวณทิศเหนือครับรายการสถานการณ์ วันนี้เขต ตอน สามทุ่มสี่สอง ฟ้าแลบตรงทิศเหนือ มันจะมาทิศไหนนะ
ลืมไปข้อห้ามไม่อยู่ใกล้เสาไฟตรงนี้ใช่ไหมไม่งั้นถ้าโทรเขาบอกว่าถ้าโทรกันตรงเนี้ยไฟมันจะดูดอย่าโทร
เฮ้ยมึง
ใช่พ่อเคยบอก
มึงอยาก
ถ้าท่านอิ่มโทรกับเพื่อน อยู่ถ้าอิ่มเข้าไปใกล้ตรงนั้นไฟมันจะดูดเพราะว่าเขาห้ามโทรกันตอนที่อยู่ใกล้
เออมึงก็ไม่ได้อยู่ใกล้นี่มึงก็โทรได้
อันนี้เหรอ
ขอร้องไอ้เหี้ยถ้าถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่
ไม่เพื่อนอะเองบ้านเพื่อนมันมีเสาไฟอยู่
ถ้ามึงไม่อยู่คือกูกูกลัวมี มันมันมืดไปหมดเลยมันไม่มีใครอยู่นอกจากมึงกับกูแล้วตอนเนี้ย
มาดูทิศอื่นบ้างไหม
อย่าวางสายกูขอร้องกูร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่เพื่อนไม่ได้จะวางเพื่อนเพื่อนแค่ออกออกจากบริเวณที่เสียง
อ๋อโอเคโอเคโอเค อุ้ยฟ้าแลบอีกแล้วไอ้เหี้ยฟ้าแลบตรงทิศเหนือบ่อยมากไอ้เหี้ย
ไอ้ฝน ตก
ฟ้าแลบตรงเนี้ยบ่อยมาก
เองถ้าถ้า ถ้าถ้าสมมติสี่ทุ่มสิถ้าสี่ทุ่มยี่สิบแล้วยังไม่มา
เฮ้ย
เพื่อนว่าโดนบิดละ
เฮ้ยตรงฟ้าแลบตรงนี้ละฟ้าแลบตรงนี้ตรงนี้ฟ้าแลบเมื่อกี้เมื่อกี้ฟ้าแลบฟ้าแลบสองที่ละ อันนี้น่าทิศตะวันออกปะ อันนี้ทิศเหนือ
อุ้ยเพื่อนมืดมากเลย
นี่มีน้องหมาสปอนบ๊อบ ไม่เห็นในกล้องหรอกกล้องมัว นี่น้องหมา
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ
จังหวัดออกจากเหนือ อ้าวแสดงว่ามันต้องขึ้นทิศนี้ดิมันต้องขึ้น
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ
ไม่ทิศนี้ก็ทิศนี้อะ ไม่เห็นดวงจันทร์เลย ดวงจันทร์ไปไหนวะ
อุ้ยวันนี้มันลืมไปไม่มีดวงจันทร์เลย
เฮ้ยฟ้าแลบอีกแล้วไอ้เหี้ยฟ้าแลบอะไรบ่อยวะ ฟ้าแลบนี่เกี่ยวกับดาวตกปะ
ไม่รู้ ไม่แต่ฟ้าแลบนะ
เออฟ้าแลบนี่เกี่ยวกับดาวตกปะ
อ๋อแม่เราบอกว่า ฝนถ้าฝนตกอะดาวจะไม่ขึ้นถ้าวันนี้ฝนเนี่ยฟ้าแลบแปลว่าฝนจะตกดาวจะไม่ขึ้น
ดาวจะไม่ขึ้นแสดงว่าดาวจะตกใช่ปะ
ไม่ถ้าสมมุติอะอืมถ้าวันนี้ฝนตกดาวจะไม่ขึ้น วันนี้ฝนตกไหม
เอ้า ไม่แต่แค่ฟ้าครึ้มไม่ใช่เหรอ ตรง ตรงฟ้าครึ้มนี่อาจอาจจะเป็น
ฟ้าครึ้มดาวขึ้นไหม
อาจจะเป็นสุราษฎร์นะเอ๊ะทิศทิศเหนือของ
อ๋อถ้ามีเมฆบังก็ไม่ขึ้น
ทิศเหนือของจังหวัดเราคือที่ไหน นี่มันทิศเหนือ
แล้วตรงนั้น
มึงยังมีน้องเป็นเพื่อนกูไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยนอกจากหมาตุ๊กตาเนี่ย กูกลัวผีมาก
ใครเปิดเพลงแดน เอง บ้านเองมีเมฆไหม
ไม่มีนะไม่มีเมฆ ดูทุกคนไม่มีเมฆ กล้องอาจจะกาก
ไม่มีเมฆบังเหรอเพราะก็ไม่มีนะ
กล้องกากทุกคนไม่เห็นดาวหรอก
แต่ทำไมไม่เห็นนะ กล้องกลับหรือตาไม่เห็นนะ
ชิบหายไป ตุ๊กแกเริ่มมาแล้วเฮ้ยดาวตกดาวตกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นดาวตกแล้ว เฮ้ยเห็นดาวตก เมื่อกี้เห็น ตรง
อะไรตก
ตรงนั้นตรงตรงที่มีดาว
แม่เพื่อนเห็นดาวตกแล้ว
เห็นเห็นดาวตกเห็นดาวตกจุดหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นดาวตกครั้งแรก
ดาวฤกษ์หรือเปล่า
ทุกคนครับตรงตรงอ่ะเดี๋ยวผมชี้เข้ามาใกล้แสงหน่อย ตรงเนี้ยมันจะเป็นบริเวณดาวสามดาวซึ่งในกล้องอาจจะไม่เห็นเมื่อกี้ผมเห็นดาวตกไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็หล่นหล่นหายไปเลยในก้อนเมฆตรงนี้ เฮ้ยเห็นดาวตกครั้งแรก มีอีกดวงป่ะหรือมีแค่ดวงเดียว มีอีกดวงไหมอะ เอ็งว่ามันจะมีอีกดวงปะ
พี่ก็เห็นเหมือนกันอ๋อเห็นเหรอ
เห็นเห็นเห็น เห็นเห็นตกไปดวงนึงมันจะมีอีกดวงปะ
เห็นไม่
เฮ้ยดวงดวงนี้ก็ตกดวงนี้ก็ตกดวงนี้ก็ตกเห็นแล้ว
ไหนเดี๋ยวดูกล้องคนดีมันไหน
ไม่ใช่เอ๊ะ ตกปะวะ ไม่ตลกนี่มันมันแค่กระพริบหรือว่าตกวะ แต่เมื่อกี้เห็นดาวตกอยู่ดวงหนึ่ง
กับใช่คนนี้เพื่อนว่า สามดวงนี้เนี่ยเลยที่คนได้เห็นมัน เพราะไม่มันเป็นดาวฤกษ์นะ
เออดาวฤกษ์
แล้วมันกระพริบแสงแล้วมันหลบมา
เออเออเห็นเหมือนกันใช่ปะ นั่นแหละเห็นดาวตกดวงหนึ่ง
ดาวทิศตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเห็นกันทุกวัน
อุ้ยเห็นฟ้าแลบฟ้าแลบไอ้เหี้ยฟ้าแลบไอ้สัตว์ฟ้าแลบ
ไม่ใช่เดี๋ยวฟ้า
ไม่รู้กล้องติดเปล่านะแต่เมื่อกี้เห็นฟ้าแลบตรงเนี้ย
<laughs>
ฟ้าฟ้าแลบไม่เกี่ยวนะเด้อ เข้ามาหลบในร่มก่อน
หรือว่าฟ้าแลบหรือว่านั่นคือดาวตก
ดาวตกบ้านพ่อมึงฟ้าแลบ เฮ้ยมันมีอีกดวงว่ามันมันตกมันตกไปดวงหนึ่งแล้วเมื่อกี้หรือว่ามันจะมีอีกดวง ว่ามีไหม
เขาบอกว่าชั่วโมงละสิบแปด สิบแปดดวง
โอ้สิบแปดดวงเลยเหรอ ก็แสดงว่า
ใช่ชั่วโมงละสิบแปดดวง
กูกูต้องรออีกชั่วโมงนึงใช่ไหมกว่ากว่ามันจะมาอีกดวงนึงอะ หุ้ยเหี้ย
พรุ่งนี้ก็มีเอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตอนนี้จดบันทึกวันที่ยี่สิบสอง
เดี๋ยวแป๊บดูก่อนว่า
ตอนนี้ผมได้เจอดาวตกหนึ่งตัวแล้วนะฮะแต่ว่าถ่ายกล้องไม่ติดเพราะว่ากล้องกาก ตอนนี้ผมกำลังดูดาวอยู่ นั่นอะสามดวงผมเห็นจะๆเลยสามดวงตรงนั้นอะติดแต่ว่ากล้องไม่เห็นดาว
เอาจริงนะมันมีตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีแต่ว่าวันที่ยี่สิบสองมันจะเห็นชัดกว่า
อืม เฮ้ยเห็นดาวตกครั้งแรกตกใจมาก อันนี้เป็นการเห็นดาวตกครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นดาวตกที่ไหนเลยอะ ดาวตกนี่คือมันตกนอกอวกาศถูกปะ หรือว่าหรือว่า
ใช่ดาวตกมันจะออกมาจากชั้นนอกโลก เปลือกโลกแล้วก็พุ่ง
ฮะ
แล้วแล้วมันไปพุ่งบ้านใครอะ
อ๋อ อ๋อไม่รู้แล้วเฮ้ยแต่ถ้าถ้าเกิดมันไปพุ่งลงบ้านน่ะมันต้องมีเสียงเว้ยเสียงดังทั่วโลกแน่นอน
ไปพุ่งบ้านใครอะ
ไม่
ไม่มันมันเป็นสะเก็ดมันเป็นสะเก็ดไฟโอ๊ย
อ๋อสะเก็ดไฟอ๋อ เข้า
ตกใจเลย
พอเข้ามาบรรยากาศชั้นโลกใช่ปะมันก็จะกลายเป็นสะเก็ดไฟอ๋อรู้ละเข้าใจแล้วหลักวิทยาศาสตร์
ไม่มันเป็นมันเป็นสะเก็ดไฟมันไม่ลงถึงพื้นเพราะว่าอากาศมันกดอากาศไงมันกดอากาศมันก็เลย ไม่เห็น
อืม
มันเป็นสะเก็ด มันไม่มันไม่ถึง
อ๋อเหรอ
นอนเอาแต่นอนตรงนี้ทั้งคืนแหละ
เดี๋ยวแป๊บ
ตะวันออกเฉียง
ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย
เขาบอกชั่วโมงจะมีสิบแปด
ตกไปดวงหนึ่งฮะเมื่อกี้
ถูกครูฝนต้องมาเนี่ย เห็นเขาลงเฟซจ้ะ
ฝนลงเหรอ
ใช่
ตกตกไปดวงหนึ่งตกไป
ไม่
ที
ดวงหนึ่ง
ไปสอง
ทีเสียงสงบ แล้วเมื่อกี้เพิ่งมีเด็กแว้นไป สงบสงบ
เขาบอกว่าถ้าวันนี้สภาพอากาศเป็นใจจะเห็นดาวตกได้ง่าย
ใช่ แต่เราถ่ายแบบนี้มันมันเห็นไม่ได้เราใช้กล้อง
เอ๊ะเมื่อกี้มันมันพุ่งลงมา คนนี้เมื่อกี้มันพุ่งลงมาเลยไหมตะวันออกอะ
ใช่เอ๊ะ มันเหมือนเหมือนเป็นทิศเหนือนะ
พุ่งลงมาเลยไหมยังเห็น
เหมือนเหมือนเป็นทิศเหนือเออพุ่งลงมาเลย แต่แต่เราเห็นแป๊บเดียวเห็นแป๊บเดียวอะน่าจะน่าจะเห็น
อะไรเขาเรียกดาวตก
มันน่าจะลงมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเราเห็นแป๊บเดียว
มันเริ่มไม่มีดาวแล้วท้องฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว
เออเห็นเห็นเหมือนก้อนเมฆแล้วเห็นตรงนั้นเหมือนก้อนเมฆแล้ว
ไม่ จะดูวันนี้
บริเวณตรงนี้ โอ๊ยกล้องกากเกิน
นิ่มยืนรอกับเพื่อนก็ได้แม่แม่แม่นั่งก่อน
เดี๋ยวแป๊บ ขออนุญาตกลับเข้ามา ในนี้ก่อน อยากถ่ายช็อตเด็ดมากเลยแต่อัดวิดีโออ่ะ อัดวิดีโอมันไม่เห็นเว้ยไอ้เหี้ยเห็นแต่ตาเปล่า
คนนี้อ่ำก็คือแต่ว่าทำไมไม่มีใครมารอกับเราแล้วทำไมมีแค่เราสองคนเพราะว่าครูฝนตอนนี้น่าจะนั่งรออยู่เหมือนกัน
โอเค ตอนนี้
นั่งรอ
ขอจบ ขอจบสถานการณ์ตอนสามทุ่มห้าเอ็ดก่อนนะคะ เพราะว่า ดาวตกอาจจะหมดแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ตกไปรอบหนึ่งแล้ว ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับ